คนที่เกิดวันจันทร์นะครับในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับมีแนวโน้มว่าจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักหรือว่าข่าวดีในเรื่องของการเดินทางเข้ามาหรือว่าเดินทางแล้วได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างครับ งานหรือว่าโครงการเก่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยสิ้นสุดลงนะครับแต่มีบางอย่างเนี่ยเปิดทางเข้ามาใหม่นะครับได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่หรือว่าข่าวทางการเงินที่คาดไม่ถึงหรือว่าเงินที่เกี่ยวข้องกับญาติมรดกทรัพย์สินที่ต้องได้ทางสายเลือดอะไรแบบนี้นะครับจะมีเข้ามาในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็จะมีโอกาสนะครับได้เจอนะครับกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มคนที่ไม่ได้เจอกันนานกลับมารวมตัวกันในเรื่องของวาระพิเศษอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะครับภาพรวมในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ได้ไพ่แปดไม้เท้าไพ่เดอะซันดีที่สุดในสำรับนะครับไพ่เดทไพ่ เด็กถือถ้วยนะครับอนิรุทธนะครับแล้วก็ไพ่ King of Swords นะครับพญาครุฑนะไพ่พระรามนะครับกับนางสีดานะเดือนนี้ชีวิตคุณจะเคลื่อนไหวค่อนข้างเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับมีอะไรหลายอย่างให้คุณเข้าไปยุ่งเข้าไปจัดการเนี่ยพร้อมๆกันทั้งการงานการเงินการเดินทางหรือว่าการติดต่อผู้คนจำนวนมากก็ได้แต่ยังมีข่าวดีที่รอคอยอาจจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวเช่นงานที่รอผลคำตอบรับหรือว่าโอกาสจากต่างที่ต่างแดนการเดินทางที่ปุ๊บปั๊บที่มีเข้ามาในเดือนนี้เดินทางเราได้อะไรดีๆกลับมานะครับตำแหน่งความรักนะครับอย่างที่บอก เป็นไพ่ที่ดี The Sun สุริยเทพความสัมพันธ์โดดเด่นมากในเดือนนี้ความรักและ จะมีความที่เรียกว่าชัดเจนแล้วก็อบอุ่นสดใสมากขึ้นคนมีคู่จะมีโอกาสได้ทำสิ่งดีๆร่วมกันหรือว่ามีข่าวดีในครอบครัวนะครับบางคนนะที่ไปทำวิทางวิทยาศาสตร์เรื่องของบุตรหลานเรื่องของการอยากจะมีลูกอะไรเงี้ยก็จะมี ข่าวดีในเรื่องพวกนี้เข้ามาได้นะครับ บางคนอาจจะได้บุตรหลานบริวารรับสัตว์เลี้ยงเข้ามาคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจจากการเดินทางหรือว่าการออกงานสังคมหรือว่าการเข้าสังคมใหม่ๆเข้ามาหรือว่าการได้พ่อสื่อแม่ชักดีๆเนี่ย เข้ามานะดวงความรักค่อนข้างเปิดแหละในเดือนนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับหรือว่า บางทีเนี่ยคนโสดบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีเป็นแบบนี้ก็ได้นะคือมีความสุขจากจากสิ่งที่ตัวเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นจากคนใกล้ตัวมากขึ้นได้ก็ได้มันไม่จำเป็นที่ต้องเป็นเรื่องแฟนอย่างเดียว เห็นคุณค่าของความโสดมากขึ้นแบบนี้ด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรไพ่เดอะซันเนี่ยผมมองว่าใจคุณเนี่ยมันไม่จมปลักอยู่กับสิ่งเก่าๆความรัก ครั้งเก่าละมันเริ่มที่จะเลิกคิดลบๆแล้วนะครับมันเริ่มที่จะมองหาความสดใสในชีวิตแล้วนะครับเริ่มที่จะเรียกว่า มองไปข้างหน้าแล้วนะครับ นะ ไพ่การเงินนะครับคือใบนี้อนิรุทธะกับนางอุสาก็จะมีข่าวดีเข้ามาให้ชื่นใจอีกเล็กๆเช่นกันมีเรื่องการเงินที่การให้ผลตอบแทนเล็กๆหรือว่าได้ของขวัญหรือว่าของที่ลงทุนหรือว่าเริ่มทดลองค้าขายอะไรแล้วมีสัญญาณดีๆเข้ามาให้ชื่นใจอาจไม่มากนะครับแต่ก็จะทำให้มีกำลังใจสู้ต่อใช้ชีวิตต่อนะครับอย่าคาดหวังเงินก้อนใหญ่แต่เงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะค่อยๆเติมเต็มต่อความ มั่นคงของคุณในอนาคตได้นะครับอย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนานั่นเองนะครับธุรกิจการค้าเสื้อผ้าสินค้ามือสองของไม่แพงของกินเล่นธุรกิจร้านอาหารร้านคาเฟ่ที่พักผ่อนมีโอกาสดีขึ้นนะร้านขายน้ำร้านขายอะไรที่ขายแบบน้ำแดงชงโอเลี้ยงโอวัลตินเนี่ยร้านสไตล์โบราณก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นด้วยนะครับ เดือนนี้นะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายส่วนตัวนะออกโปรโมชั่นเอาใจคนค้า เอาใจคนที่เป็นโปรโมชั่นแบบรายได้น้อยโปรโมชั่นแบบสะสมแต้ม ของฝากของแถมอะไรเนี้ยจะทำให้เราเนี่ยได้รับทรัพย์เนี่ยเร็วขึ้นนะอย่าอย่าไปมองว่าเอ้ยมันต้องเงินต่อเอ้ยเขาเรียกว่าอะไร ลงทุนเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับให้มองว่าเป็นแบบเล็กสินค้าเล็กๆน้อยๆต่อยอดแล้วก็ อย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเท่านั้นเองนะครับ ตำแหน่งที่ต้องเตือนนะครับว่าให้เตรียมใจรองรับ เตรียมใจรอสักนิดหนึ่งนะครับรอรับความเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆไว้สักหน่อยนะครับคือเรื่อง เอ่อในตำแหน่งของพระแม่กาลีเหยียบอกพระศิวะ ไพ่ค่อนข้างแรง นะเดือนนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเส้นทางทางการเงินหรือว่าการเรียนนะครับได้รับบทผู้นำต้องตัดสินใจสำคัญได้แก้ปัญหาด้วยความเด็ดขาดนะซึ่งนำมาถึงเราอาจจะ เลิกคบคนบางคนหรือ ปรับระบบงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยได้สิ่งที่เคยทำอาจจะมีจบลงหรือว่ามีเหตุให้ต้องปรับเปลี่ยนทั้งระบบนะครับหรือกระทบต่อวิถีชีวิตที่เราคุ้นชินที่ผ่านมานะครับอาจต้องทำใจยอมรับเรื่องของความเสียศักดิ์ศรีหรือว่ายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆทิศทางมันเปลี่ยนอย่างสิ้นเชิงนะครับบางคนอาจจะลาออกย้ายงานย้ายคณะย้ายหอย้ายห้องไปหาเพื่อนใหม่กลุ่มใหม่หรือว่าเปลี่ยนแนวคิดการทำงานไปเลยระบบเปลี่ยนไปเลยอย่างนี้ก็ได้ นะครับ สุดท้ายครับตำแหน่งการแก้ไขการเสริมดวงเป็นไพ่พญาครุฑพญานาคราชาดาบนะครับทำบุญหรือว่าสร้างทานบารมีเกี่ยวกับทหารผ่านศึก ทำบุญทำทานนะครับอุทิศแด่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายพ่อแม่ใส่บาตรให้บรรพบุรุษอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าทำทานบริจาคให้กับมูลนิธิที่เป็นของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับมูลนิธิในพระราชนูปถัมภ์ต่างๆเช่นนี้ก็ได้นะครับทำแล้วกรวดน้ำ สวดบทแผ่เมตตาให้พระแม่ธรณีนะครับก็จะทำให้เรามีสติแล้วก็มีพลังใจแล้วก็มีดวงที่แข็งขึ้นดีขึ้นเพื่อต่อสู้กับสิ่งที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะในด้านดีสรุปแล้วในด้านดีมีอยู่มากกว่าด้านที่ไม่ดีนะครับเป็นดวงที่ค่อนข้างดีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดวงที่จะต้องเตรียมตัวรับเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ขอให้กำลังใจคนวันจันทร์ว่าให้มีพลังใจในการสู้ต่อไปเดินต่อไปอะไรเสียแล้วเสียไปอะไรที่ต้องมองไปข้างหน้าก็ต้องลุยกันต่อไปนะครับอ่ะนี่คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ฝากทุกท่านนะครับที่เข้ามาฟังนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมไว้ด้วยนะหลายๆคนมาฟังแล้วไม่ได้กดติดตามขอแหละขอแค่กดติดตามก็ได้นะครับส่วนที่ถ้าใครใจดีมากกว่านั้นอยากจะเลี้ยงน้ำเลี้ยงขนมเลี้ยงกาแฟผมก็มองทางด้านขวามือได้เลยนะครับมีช่องทางการเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟเลี้ยงขนมให้ผมอยู่ ตรงๆเลยนะครับสามารถโอนให้ตรงได้เดือนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ